ใช่แหละ พอมาเล่นดูก็ Call of Duty แหละ <laughs> สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านหนึ่งผม gongza ครับวันนี้ในเกม Hellbreach Vegas นะครับ ก็เป็นเกมที่ตอนนี้เปิดให้เล่น demo ซึ่งตัวเกมน่าสนใจดีเลยลองโหลดมาเล่นกันดู โอเคก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม และก่อนที่รับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง 2 แบบนะครับ แบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ โดยตัวเกมนั้นเท่าที่ผมเห็นภาพมาแล้วก็ดูจากทางผู้พัฒนาบอกนะครับ เกมนี้จะเป็นทาง feeling คล้ายๆ Killing Floor ก็ได้นึกไม่ออกเหมือน Killing Floor ประมาณนั้นนะครับ ก็จะมี สร้างห้องอ๋อมีสร้างห้องด้วยใช่ไหม มีคนเล่นไหมวะก็คือสร้างห้องได้หรือว่าเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวก็ได้ครับมา มินิคาสิโน มีความยากระดับ normal easy ตอนนี้ normal ได้อย่างเดียว mini casino downtown มี 2 ด่านตอนนี้นะครับ แล้วก็มีโหมด Survive กับ Gun Pro 10 kill เพื่อเปลี่ยนอาวุธ อ๋อ โอเคเรามา Survive ก่อนแล้วกัน mini casino ภาพในเกมเป็นยังไง ขอดูภาพนิดนึง มีปรับตามนี้นะครับ โอเค กราฟิก โอเค มา เรามาลองลุยกันดู น่าสนใจดี มาครับ อันนี้เล่นโซโล่นะ ซึ่ง feeling คล้ายๆ Killing Floor แหละ ก็คือจะมีแบบเหมือนแบบเป็นสัตว์ประหลาดอะไรอย่างงี้ที่ต่อสู้ แล้วก็คือยิงเป็น wave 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 ไปเรื่อยๆนะครับ ว้าซึ่งภาพในเกมถือว่าสวย อันนี้เป็น beta นะทุกคน อ๋อ นี่ซื้อระเบิด อ๋อ เปิดประตู แปลว่า เป็น Killing Floor ผสมกับ Call of Duty ป่ะ Call of Duty Zombie อะไรประมาณนี้ป่ะ ใช่ไหม เนี่ยมีซื้อของ ผมว่าออกไปทาง Call of Duty มากกว่าไหม พอเข้าเกมมาผมว่าใช่ โอ้โห ปืน โอ้ reload ตายยากซะด้วยเดี๋ยวผู้ชาย โอเค เนี่ย แล้วก็ซื้อปลดพื้นที่ออกไปทาง Call of Duty มากกว่า โอ้ย โอเค กระสุนหมดแล้ว อะไรวะ มีตีปะ โอ้ กระสุนหมดแล้วเหรอ ไวจังอ่ะ นี่เติมกระสุน โอเค กระสุนน้อยจัง เปิดประตูได้ ยังไม่ได้นี่หว่า ต้องสู้ต่อใช่ไหม ต้องเก็บหัวกะโหลกหัวกะโหลกน่าจะเป็นบอสปะ ระเบิดซื้อได้ ซื้อก่อนแล้วกัน โอ๊ย ปืนพกมันเบาจังวะ เนี่ยหัวกะโหลกมาละ โอเค ประตูได้ซื้อปืนได้ตังค์800อันนี้ซื้อปืนปะ โอเคซื้อละ อันนี้คือ perk เหรอ อ๋อมี perk ด้วย ใช่แหละพอมาเล่นดูก็ Call of Duty แหละ <laughs> แต่ภาพถือว่าโอเคนะสำหรับผมถือว่าใช้ได้นะ ไม่แย่ เสียงปืนดีอยู่ เย้ย แต่เกมนี้ไม่ได้เป็น zombie ฮะเขาบอกว่าเป็นปีศาจอะไรอย่างงี้มากกว่า นี่ก็เก็บมาได้อะไรอ่ะอ๋อเก็บแล้วตายเลยโอ้ใช่เลยครับ Call of Duty เลย <laughs> มา ปึ๊บ กล้องมุมกล้องค่อนข้างเช็คหน่อยนะจะขยับไป อุ้ย อุ้ยอุ้ย โหมอนมันกระโดดใส่อย่างนี้เลยเหรอ โอเค โหมอนมันโดดใส่อย่างนี้เลยนะเฮ้ยผมว่าเล่นกับเพื่อนน่าจะสนุกกับเกมนี้ อันนี้คือ perk เปิดได้แล้วโอเค อ๋อมี Active Barricade ด้วย อันนี้คืออันนี้ perk ใช่ไหม แต่เราจะยิงมั่วไม่ได้นะ กระสุนจำกัดมาก กระสุนน้อยมากกระสุนได้ข้างนอกนั่นแหละดีสุดละมันโล่ง โอ้ยนี่แล้วเนี่ย อ๋อฟีดเหรอ อุ้ย ขนาดฟีดมันยังขยับได้เลยเหรอสุนหมดละปืนพกมา เติมค่อยเติมทีเดียว กระสุนหมด ขว้างระเบิดกด G บึ้ม โอ้บึ้มช้าซะด้วย โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเติมของก่อนโอเคซื้อแล้วใช่ไหม มันไม่ซื้อวะ เดี๋ยวตรงนี้มีของปะ ลูกซอง มาลูกซอง อ๋อปืนเป็น3โอเค ลูกซองมันไม่ตรงเหรอวะ <laughs> ลูกซองไม่ตรงเหรอมีเปิดประตูมีอันนี้ ต้องขึ้น scope ใช่ไหมถึงจะโดน โอ้ยไม่ตายอีกโอ้ย ผมจะเลือก regen เองโอเคเลือก regen เองก็ไม่ยากครับ ซื้อกระสุนซื้อยากจัง อ๋อมันซื้อแต่ละอันเลยนี่หว่า อ๋อโอเค อันปืนพกก่อนตัวนี้ปืนพกก่อนแล้วกัน เรียบร้อยเคลียร์ จุดต่อไป800บริหารเงินดีๆ ไปขวาหรือตรงดีวะ ไปขวาดีกว่า อ๋อมี2อันเลยนี่หว่า ปืนพกใหม่เหรอ เฮ้ยเก็บเสียงนี่แหละ มี spin slot เฮ้ย สายดวงแน่นอนอุ้ยตัวใหญ่ บอสแน่นอนนี่บอสไม่ยาก บอสไม่ยากบอสไม่ยากดิครับอ๋อตัวระเบิดเหรอ อย่าเพื่อน ลูกซองแรงอยู่ อ๋อเป็นพิษนี่หว่าโอ้โอ้ เออปืนตัวแรกเอา AK ดีกว่า ลูกซองแรงแรง ยิงหัวมัน damage แรงกว่าเดิมไหม <laughs> โอ้ เข้าไปก่อนหนึ่งลูก อย่าวิ่งมา โอ๊ย ระเบิดปลายากมากครับพี่ชาย reload ขึ้นหน่อย ตันนะดิไม่ได้ไม่ได้ห้ามเล่นที่ตันฮะ กระสุนหมด ยัดแม็กก่อน หายอีก โอเคถือว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เล่น normal ได้มั้งเลยไม่ยากเท่าไหร่ อยากลอง spin ดูอะ spin ได้อะไรอะ ขอของดีหน่อย1 2 2โอ้ได้โอ้ได้เป็นเอาไว้เปิดงี้หรอโอเค นี่ perk อะไรอะ More powerful melee เหรออุ้ยตัวอะไรอะ อุ้ยอะไรวะน่ะ อุ้ยระเบิดเหรอ เรามีไอ้นี่เยอะมาก เราควรเปิด อ๋อหาปืนใหม่ สกา เราต้องซื้อปืนเลยปะ มันแทนเลยปะ กดไป reload นั้นใหม่ มันระเบิดตัวเองอะดิ ใช่ไหมมันระเบิดตัวเอง โอ้มันระเบิดตัวเองอะ โอ้ต้องรักษาระยะ barricade ได้อ๋อเนี่ย barricade อย่าเรียกว่า barricade เลยครับพี่ชาย reload เจอทำไม แล้ว barricade ได้แต่ออกไม่ได้โอเคเยี่ยมจริงๆ จะตายเพราะไอ้กวางนี่แหละ โอ้โหแล้วโคตรถึก โอ้ติดอะไรติด แง่ติดประตูอ๋อเราจะเล่นอีกด่านหนึ่งโอเคอุ้ยยากอยู่นะยากอยู่นะไม่ง่ายนะ แต่ลองเล่นอีกด่านหนึ่งครับ downtown ไม่มี easy เนาะ normal <laughs> normal อย่างเดียวอ๋อมันจะมีแบบ อ๋อมีเลือกอ๋อ infinite ด้วยนี่หว่าอ๋อตอนนี้แค่ infinite นะก็คือตายเมื่อไหร่เมื่อนั้น โอเคโอเค เข้าใจได้เข้าใจได้นะครับเราอยากจะลองเล่นอีกด่านนึงนะครับเราเลยตายให้ดู <laughs> เหรอ อ๋อแต่ละด่านของเหมือนกันด้วย
Rain rises as your fleeting existence fades into oblivion.
More explosive damage ระเบิดแรงขึ้น โอเคนะเฮ้ยผมว่าเขาออกแบบเกมมาถือว่าใช้ได้ แค่มุมเมนต์อาจจะยากนิดนึง ตอนวิ่งตอนอะไรนะ แต่ถือว่าด่านโอเคเลยฮะ ควรเล็งไหมเกมนี้ แต่ก็เป้าตรงอยู่นะ คือเลือดเรา regen ได้จริงอะแต่ว่านั่นแหละ มอนมันก็ลุมไง ฟาดผมว่าแรกๆต้องฟาดก่อนอะ ฟาดไปก่อน แลกเลือดได้แลกเลือดได้แรกๆเลือดเราเยอะ ไม่จำเป็นต้องยิงเลย เนี่ยแลกเลือดแลกเลือดไปแลกเลือดไป เนี่ยประหยัดกระสุนด้วย โอเค โอเคเข้าใจละเล่นแรกๆต้องแลกเลือดครับ มาถึงใจเย็น
Time has come.
นี่พกเหรอ
Is about to be gone.
โอเค ระเบิดเรามีเลยนี่หว่าแต่ระเบิดปลายากนะ Perk Cost Rate Active Sentry Gun นี่ถ้าเกิดเราใช้แล้วมันจะยิงเลยปะ โอเคนี่อะไรอะ Freeze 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 reload แรงจังอันนี้ เฮ้ยพี่ชายมาแล้วเหรอ มาไวจังอะ อึ๊บ ด่านนี้ปืนดีกว่าว่ะ โอเค ค่อยกดไปค่อยกดไป ยิงมั่วไม่ได้อะยิงแบบกดเล่นแบบไม่สนใจเลยไม่ได้ฮะต้องแบบต้องค่อยๆยิง มีของแค่นี้ใช่ปะเดี๋ยวเราเปิดเข้า
Eternal Inferno yearns for you.
จุดต่อไปกัน หนึ่งประตู
Sacrifice.
AK อีกแล้วเบื่อ AK จัง
Eternity.
อันนี้คือ take more damage เอ้ยอันนี้ดี เปิดได้ โอ้ย reload ใครตีละมา ไอเห็บนี่ก็น่าพูดโดดใส่งี้เหรอ ปาระเบิดปาระเบิดปายากครับระเบิดปายากมาก อาจจะเป็นข้อเสียเลยว่าระเบิดปายากยากเลยล่ะ แต่ด่านนี้เทียบกับด่านแรกผมว่าด่านนี้กว้างกว่า โอเค แล้วสุดท้าย ซื้อศูนย์ก่อน มอย passive damage นี่ไม่ต้องซื้อเลยครับเพราะว่า <laughs> มันระเบิดปลายากมากอะยากแบบไม่น่าเชื่อ ห้องเยอะเหมือนกันเนี่ย โอ้ทางทะลุเยอะมาก reload faster อันนี้ดี มันจะ faster ขนาดไหนวะ เฮ้ยดีดี เข้าไปก่อนหนึ่งลูก โดนปะ โดนตัวเองปะวะ โดนไปก่อน โอ้ อู้นี่ก็โดดใส่ไม่หยุด อันนี้คืออะไรอ่ะ สปินอีกแล้วมาผมสายดวงกันดิเกมนี้ <laughs> โอเค ได้1,000ไม่คุ้มเลยดิลงไป 2,500 ได้1,000เหรอโอ้ไม่ลงไป 2,000 ได้1,000นี่ไม่คุ้มดวงไม่ดี โอเคตรงนี้คือตรงที่ไอ้พวกนี้จะเกิดครับ เรียกว่า zombie ก็ไม่ได้นะมันคือปีศาจ double headshot point โอเคนี้ดี
Awaits you within the jaws of our realm.
ต้องยิงหัว ละ ได้ปืนอื่นวะ มีปืนอื่นปะ 2,900เหรอคราวนี้ ไม่ดีมุมนี้ไม่ดีเติมกระสุนก่อน เริ่มเล่นเป็นแล้วเริ่มเล่นเป็นแล้วแต่ต้องกลับไปเติมกระสุนก่อน โอ้ยวิ่งวิ่งผมมี stamina นี่หว่า reload สงสัยต้องซื้อ AK แล้วมั้ง โอ้ active gun นี่คืออะไรมันยิงให้เองเหรอ ใช่ยิงให้เองสวย Reload อุ้ย มันจะบึ้มแล้วมันจะบึ้มแล้ว โอเค เราต้องโอเค active gun ได้ บึ้มไป อย่าเรียกว่าบึ้มเลยเงี้ยจริง แต่ระเบิดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วป้อมปืนหมดแล้ว อ๋อ coming back later แล้วมันจะระเบิด โอ้โห โอเค ต้องยอมโดนอ่ะมันไม่แรงเท่าไหร่นะ เราต้องรอ
Your soul,
อ๋อต้องรอ
a mere plaything,
ต้องซื้อปืนละ <laughs> รู้สึกว่าตอน
is prime
นี้
for our dark collection.
ปืนสำคัญแล้วครับ นี่คือ perk more powerful melee use no stamina อันนี้ปืนละลูกซองปะ โอเค2 3อ๋อ แทน นี่ไม่ได้ด้วยเหรอ ฮึบ Reload กันโรโชโชมาผม reload ไวแล้ว ผมควรเอาอันนี้มา โอ้ reload กันระเบิดที่จำเป็นต้องซื้อไหมซื้อหน่อยแล้วกันปาลงพื้นฮะ อ๋อระเบิดแล้วมันจะ อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเคสวย ตัวใหญ่มาแล้ว พี่บึกเหรออ๋อตายเหรอพี่บึกอะไรวะ reload กัน อันนี้แรงอยู่ โอเค ของพี่เปิดประตูนี้ด้วย แล้วผมใช้โคตรเปลือง
Our dark dawn breaks as your existence fades.
สุ่มไปหน่อยได้ไหม แล้วผมชอบสุ่มไง ได้มาเป็น 3,000 เหรอ ต้องซื้อของมาแล้วมั้ง คือ barricade ทำได้แต่มันไปไม่ได้อุ้ย ตัวอะไรวะน่ะ ลูซิเฟอร์เหรอ โอ้ยมอนเยอะเนี่ย ซื้อก่อน ชอบยิงด้วยครับพี่ชาย เข้ามาก่อน reload ผมมันยิงระยะไกลเหรออ๋อแล้ว อ๋อ เปิดปิดปิดโอ้โหคือติดมุมไม่ได้อะเกมนี้ติดมุมคือตายแน่นอน นี่ไง ต้องเล่นอย่างเงี้ยต้องวาง แล้วให้มันติดแล้ววางให้มันติด reload กันปั๊บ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  ยิงไปยิงไปยิงไป อุ้ยมัน มีร่างระเบิดทุกตัวเลยเหรอ โอเค เติมศูนย์ก่อน โอเคมี2อันต้องไปต่อ เอาละ เอา แล้วพี่ชายบั๊กอะไรตรงนี้เนี่ย มี exit ด้วยเหรอ ต้องซื้ออะ Healing Faster โอ้โหปืนมันดูไม่ค่อยแรงเลยนี่ นี่หมดละ นี่คือเวฟ7แล้วใช่ไหม เฮ้ยนั่นไงปืน มันซื้อซ้ำกระบอกอื่นได้ปะอ๋อนี่ไงแล้วปืนไม่ได้แค่3กระบอกนะครับโอเค ต้องหาปืนพกใหม่ละ สวย มันเป็นหนึ่งเวฟ แล้วผมชอบสุ่ม อ๋อนี่1,200เลยเหรอสุ่มน้อยจัง
Our reign rises
C4 เหรอ
Fleeting existence fades into oblivion.
วะ ไปต่อ อ้าวแล้วผมจะเปิดมาทำไมเนี่ย ฝั่งนี้น่าจะหมดแล้วปะ ไอตัวนี้มาอีกละ อย่าขวางทางผม ใช่เราต้องเล่นอย่างนี้เว้ย แล้วก็ปิดประตู โอ๊ย นี่ C4 จริงปะเนี่ย โอ้ระเบิดช้ามาก โอ้โหโคตรช้าเดี๋ยวคือต้องวิ่งมาอย่างนี้แล้วก็ปิดนะ แล้วก็ปิดนี่มันต้องเล่นอย่างนี้ฮะ reload ผมว่าแบบนี้จำง่ายอยู่ โอ้ยเยอะจังวะ แต่ทางต้องเปิดอะไม่งั้นเราไปต่อไม่ได้ฮะ โอ้ย ศูนย์หมดเหรอเอา แล้วเราปาระเบิดยังไงวะ โอเค โอ้ระเบิด โอ้ อะไรอ่ะ อ๋อ earn money อ๋อทำ damage แล้วได้ตังค์ เดี๋ยววิ่งวนวิ่งวนเป็นวงกลม move on move on สุนหมดอีก โอ้เฮ้ยอย่าขวาง อย่าขวาง ต้องดู map ต้องดู map บุมโอ้ติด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  โอเค เราซื้อมาก่อน โอเคเริ่มเล่นเป็นละเริ่มเล่นเป็นละ reload ฝากยิงด้วยพี่ชาย ไอตัวนี้ก็เข้ามาจังเลย ปึ๊บ ต้องซื้อ perk อะเกมนี้ผมว่าต้องซื้อ perk ครับอยากเก่งต้องซื้อ perk โอเค ซื้อ perk ทุกอย่างละ <laughs> พยายามหาที่ซื้อ perk แล้วครับผมอะ
If you can, against the merciless tide of torment.
M4 แรง กว่าป่าวะ อ๋อนี่ไงมีวิน มีอาวุธด้วยว่ะเฮ้ยนี่ไงต้องหาอาวุธเทพ ออกมาเป็น โอ้โหมาเป็น ไม้เบสบอลเนี่ยนะ น่าจะแรงอยู่มั้ง ขออีกสักรอบขออีกสักรอบ โอ๊ย สุ่มอยู่เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ โอ้ แป๊บนึงดิโหยบ้าเอ้ย ตัวใหญ่มาแล้วโอ้โห เนี่ยแล้วผมกำลังงงว่าแล้วระเบิดปลาไงวะ แล้วปืนพังไปด้วย ยิงมาก่อน ตายไปหนึ่ง ไม่ได้เก็บปืนเลยเดี๋ยวกระสุนหมดแล้วอะไรวะ เราก็วิ่งอ้อมมาแล้วปิดโอเคไปเก็บปืนเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้ปืนอะไรวะ เอาแล้วมันหายไปเลย โถ่เอ้ย ขอปืนดีๆ มา โอเคสามมันจริงด้วย อุ้ย มาแล้วครับปืน ออกจากกวาลมาแล้วครับ โหยิงง่ายเลยยิงง่ายเลยดิ ยิงง่ายเลย ยิงง่ายเลยครับ ไปฮะยิงไป ชิวๆชิวๆ โอ้กระสุนหมดโคตรไว เดี๋ยว อันนี้คือสุ่มตังค์ใช่ไหม อะไรอะไรอะไรมา จะมา โอ้ reload โอเค หมดยัง ตังค์ที่เราได้คือเอาไปซื้อนั่นเมื่อกี้แล้ว กระสุนน้อยมากแปลว่าปืนแรง เราต้องปลดให้หมดใช่ปะซื้อต่อซื้อต่อ ตังค์มีให้เยอะนะสำหรับเกมพวกนี้ผมว่าตังค์มีให้เยอะพอสมควร ปืนไฟเหรอมาดิครับ นี่ออกไปไหนอะเฮ้ยบอสเหรอ อ๋อทางเดียวกัน นี่คือเวฟ9นะฮะ นี่คือ วิ่งไวขึ้น แต่ไม่น่าขึ้นไว อันนี้คือ อ๋อมี self revive ครับล้มแล้ว ลุกโอ้โหเอฟเฟกต์ไฟ ปืนมาดูเบาๆอ่ะ น่ายิงเป็นหมู่คณะมากกว่า โอเค ยังมีต่อป่าวะผมกำลังหาเส้นทางไปต่อ เฮ้ยดูเหมือนเราจะปลดหมดแล้วนะ
Our reign dawns, while your era crumbles into forgotten dust.
ต้องซื้อพวกนี้ให้หมดอะ เติมศูนย์ก่อน สุ่มอีกที ขอปืนดีๆ แทน MC หน่อย ปืนไฟอีกแล้วอุ้ยอะไรอะ เก็บทุกอย่างอะ อ๋อตัวแบบตัวไวเหรอ มาแล้วเผาเลยครับมาเลยเพื่อนนั่นแหละเผาเลยครับมา เลยครับมา แล้วปืนไปไหนแล้ว500เองปืนถูกๆปืนนี้ไม่ควรยิงปืนเมื่อกี้มาแรงไป ยิงก่อนยิงก่อนนั่นแหละฮะ เนี่ย2อะนะ มันจะปลดอะไรต่อวะ
Soon you will join us in the eternal hellfire.
อุ้ยตังค์มา500แล้ว ใช้ตังค์เยอะไปฮะ มันก็หมดแล้วปะ มันเป็นแค่ทางเชื่อมแล้วอะทางเชื่อมห้องแล้วฮะ นี่เหมือนแบบเป็นบอสวะตัวนี้ เสียงอะไรแปลกแล้ววะ มา อย่า โอ้โห ปืนมันแรงมั้งไหมวะ เผาครับแล้วผมเผาเลยดิ เผาครับเผาไอ้พวกปีศาจทั้งเป็น โอ๊ต เนี่ยห้ามเดินมาติดเลยเดินติดเงี้ยคือตายแน่ ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วผมกดหมดอะมา แล้วผมเผาหมดเลยครับ แล้วผมเผาหมดเลยครับนั่นแหละฮะ แล้ว ผมเผาหมดเลยครับ สุดหมดละ ผมซื้อระเบิดมาเดิมดีกว่า โอ้ โอ้ยิงก่อนแต่ปืนผมแรงอะดิครับปืนผมแรงอะดิครับมา โอ้เยอะจังเยอะจัง ตัวอะไรวะน่ะ เดี๋ยว อ่ะแล้วผมไม่เอาลูก แล้วผมสู้ จริงๆเว็บนึงน่าไปได้อีกเยอะนะครับก็ผมเอาว่าประมาณจบเว็บนี้ก็พอแล้วนะก็ถ้าดูก็พอเข้าใจเกมแล้วนะครับว่าเกมเป็นยังไง นะครับเอากระสุนหมดเมื่อกี้สุ่มอุตส่าห์กดปืนเทพมาหลุดมือไป นะครับผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งเกมที่โอเคใช้ได้ใช้ได้แต่ว่า ถ้าเราเก็บของได้ถึงจุดหนึ่งผมว่ามันก็เก่งนะเนี่ยคือตัวผมก็เก่งแล้วนะเนี่ยคือสู้ได้สบายแล้วถ้าสุ่มได้ปืนดีๆยิ่งสบายใหญ่ครับก็ ใช้ได้แหละเกมถือว่าโอเคคอนเซปต์ดีนะครับเปลี่ยนจากซอมบี้เป็นซาตานเป็นปีศาจแทนก็ใช้ได้ครับ โอเค เดี๋ยวเราพักกันไว้แค่นี้แล้วกันฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากลองเล่นก็ลองโหลดมาเล่นได้ครับเป็นเกมที่ใช้ได้ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับโอ้ยังมีปืนแปลกๆเยอะนะฮะ โอ้บ๊ายบาย